บุญ แปลว่าที่พึ่งอันประเสริฐ เป็นที่พึ่งให้แก่เรา ทั้งในโลกนี้ และในโลกหน้า ในยุคปัจจุบันนี้ นอกจากบุญแล้ว จะมีอะไรเล่า ที่เป็นที่พึ่งแก่เราได้ บ้าน รถ ทรัพย์สินเงินทอง ก็หาใช่ที่พึ่งอันเกษมไม่ พอมีวิกฤต เศรษฐกิจพัง สงคราม โรคระบาด ทุกอย่างก็พังทลายไปหมด บางคนเป็นมหาเศรษฐีมีความสุข น่าชื่นตาบาน อยู่ดีๆ กลับล้มละลายไม่เป็นท่า กลายเป็นยาจกไปในชั่วข้ามคืนเลยก็มี นี่ เราจะเอาอะไรแน่อะไรนอนกับชีวิต ฉะนั้น อย่าประมาทในบุญกุศล ทาน ศีลภาวนา แม้แต่เพียงเล็กน้อย ระวังไว้ให้ดี ถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างกุศล เราอาจจะเป็นเศรษฐีในเมืองคน